สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ และนี่ก็คือ Bundesliga อัปเดตประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์อีกเช่นเคยครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับ DOMO Channel ด้วยนะครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผลฟุตบอลบุนเดสลีกาส่วนมากครับ เป็นไปตามหน้ากระดาษ ทีมที่ดีกว่าก็ชนะกันไปแทบจะไม่พลิกโผครับ โดยเฉพาะอาจจะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์ถูกไหมทำให้การ rotation ทีมเล็กก็อาจจะแบบไม่สามารถสลับตัวนักเตะที่คุณภาพลงมาได้นะ บางคนจะไม่ฟิตอะไรเงี้ย ก็เลยแบบทีมใหญ่ก็ชนะไปได้อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ไม่พลิกโผกันไปเนาะ แต่ว่าผมว่าสำหรับผมนะ ผมคิดว่าเรื่องราวที่น่าสนใจมากที่สุดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คือการทวงคืนความยุติธรรมให้กับจอร์จ ฟลอยด์ครับ เผื่อว่าใครไม่ไม่ได้ตามข่าวเนี่ย เรื่องราวใหญ่โตที่อเมริกา เป็นเรื่องราวดราม่าจนมีการประท้วงอยู่ในณขณะนี้นะครับ เกิดจากตำรวจนายหนึ่งครับ เอาเข่ากดคอ ผู้ชายคนหนึ่งครับ ก็คือนายจอร์จ ฟลอยด์เนี่ย ชายผิวสีที่โดนจับแล้วจุดสุดท้ายเขาหายใจไม่ออกนอกจากการโดนเอาเข่ากดไปที่คอนะครับ แล้วก็เสียชีวิต ซึ่งสร้างความไม่พอใจกับผู้คนมากมาย และเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ มีการแสดงให้เห็นในเชิงสัญลักษณ์ถึงเรื่องราวนี้เช่นเดียวกันครับ โดยคนแรกสุดคือกองกลางชาวอเมริกันเวสตันแมคเคนนี่ครับของ schalke ศูนย์สี่ ในเกมที่เปิดบ้านพ่ายเวเดอร์เบรเมนครับ เขาสวมปลอกแขนเรียกร้องความยุติธรรมให้กับจอร์จ ฟลอยด์ คนต่อมาคือมาคัสตูรามครับตัวรุกของโบรุสเซียมเมนเชน gladbach ครับที่ทำท่าดีใจคุกเข่าเพื่อสื่อถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน และเกมคู่ดึกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือฝั่งของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับมีสองคนครับคือจาดอนซานโชและก็อาชาฟฮาคิมีที่หลังยิงประตูก็ต่างถอดเสื้อให้เห็นเสื้อด้านในที่เขียนว่า Justice for George Floyd เช่นเดียวกันครับถือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฟุตบอลครับแสดงพลังให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับบุนเดสลีกาสัปดาห์นี้ยังไม่จบครับเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับในเกมที่โคโลนเปิดบ้านเจอกับอาร์แบร์ไลป์ซิกมาดูกันว่ากระทิงตัวนี้ครับจะกลับมาดุต่อได้หรือไม่หลังจากสะดุดกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ อ่ะโอเคหลังจากดึงดาวมาสักพักแล้วนะฮะโหช่องเรานี่ชอบดึงดาวเหลือเกินเนี่ยอ่ะต่อมาครับไหนๆก็ครบรอบแล้วก็ขอพูดถึงสักหน่อยแล้วกันครับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันสิบสามครับศึก ดี เอฟ บี โพคาวนัดชิงชนะเลิศแชมป์ที่สามครับที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้ในตอนนั้นครบสามแชมป์จนได้ครับ triple champ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเสือใต้นำโดยยูไพเกสเจอกับม้าขาวสตุตการ์ดของบรูโน่ลาบาเดียซึ่งตอนนั้นเนี่ยสตุตการ์ดผมว่ามันมีนักเตะหลายคนที่เรารู้จักนะตอนนั้นน่ะก็มีสเวนอุนไรท์ที่ต่อมาสองปีใช่ไหมหลังจากนั้นสองปีบาเยิร์นซื้อมานะครับอันโตนิโอรูดิเกอร์ที่ก็เป็นกองหลังตัวหลักของทีมชาติเยอรมันตอนนี้และอยู่กับเชลซีคริสเตียนเกนเนอร์นะที่ตอนนี้รู้สึกอยู่กับอูนเบอร์ลินใช่ไหมแล้วก็เวดัตอิบิเซวิชที่เป็นกองหน้ายังคงเป็นหน้าตัวเก่ากัปตันทีมของแฮร์ธ่าเบอร์ลินอยู่ในขณะนี้นะครับก็อยู่ในสตุตการ์ดชุดนั้นด้วยนะครับแต่ว่าฝั่งเสือใต้ครับชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับก็คล้ายๆกับทีม นัดชิงแชมเปี้ยนลีกแหละนะอาจจะเปลี่ยนตรงกองหน้าเป็นโกเมส เป็นมามาซูคิดออกเป็นโกเมสเข้าแทนและกองหลังเซนเตอร์เปลี่ยนจากดันเต้เป็นฟาบูเตนนะครับประมาณนั้นซึ่ง เอาจริงถ้าจำไม่ผิดรู้สึกกับถ่ายช่องเจ็ดนี่แหละนะนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะก็ถือแบบ สุดท้ายเนี่ยเราทำจนได้ในท้ายสุดครับ ซึ่งเสือใต้ชุดจัดเต็มก็ก็จัดเต็มจริงฮะเพราะว่าอยากได้สามแชมป์ก็จัดไป สามศูนย์ ครับโดยเป็นประตูจากโทมัสมุลเลอร์และก็สองประตูจากโกเมสนะครับแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยถ้าใครจำกันได้เนี่ยโอ้โหมีอาจจะมีเสียวเล็กน้อยนะเพราะว่าสตุตการ์ดยิงตามมา สามสอง ครับจากประตูของมาร์ตินฮานิกสองประตูแต่ดีครับที่พี่เสือเนี่ยยังนิ่งพอและปิดเกมได้นะครับเสือใต้กลายเป็นสามแชมป์ผ่านมาแล้วเจ็ดปีครับกับช่วงเวลาชื่นมื่นของแฟนๆพี่เสือ ก็หวังว่าฟอร์มสุดยอดของลูกทีมของฮันซี่ฟลิกครับจะพาเสือใต้เข้าใกล้สามแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคและนี่ก็คือเรื่องราวบุนเดสลีกาอัปเดตประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ DOMO Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ